ครับผม bigjod นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบแปด เดือน หก นะครับ หกสี่ ก็ของเตรียมจัดส่งนะครับผม ก็มีมอเตอร์ สอง ตัวนะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์รวมๆก็ประมาณสัก สิบ ตัวได้มั้งครับ สิบ กว่าตัว นะครับ นี่ก็เตรียมอันนี้เช็ด จะมีแผนกเช็ดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องคูโบต้านะครับ ถ้าลูกค้าต้องการคูโบต้าก็จัดให้นะครับ ค่าเครื่องอย่างเดียวก็ หกหมื่นหน่อยๆนะครับ แพงกว่าเก่าอีก หายากต่างหากโอ้กว่าจะได้เกือบสองอาทิตย์ นะครับผม อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ลูกลูกค้าสั่งให้หมดแล้วนะครับ วันจันทร์วันอังคารก็ทยอยส่งเลยนะครับ อันนี้เป็นกำลังจะเสร็จอีกหนึ่งตัวนะครับ ไล่อาการอยู่อยู่ นะครับ ไล่เขาเรียกไล่ไฟ นะครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับก็ มีหกสูบกำลังรอปั๊มนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวหกสูบสองตัวนะครับ กับปั๊มสองใบพัดตัวใหญ่ อันนี้กำลังทดสอบนิสสันนะครับ นิสสัน ลองน้ำก็ทิ้งไว้สองชั่วโมงนะครับ ทุกตัวนะครับ ก็น้ำมันประมาณ หกลิตรหน่อยๆครับ อันนี้ก็ทดสอบน้ำนะครับเมื่อวานเราทดสอบโตโยต้าไป วันนี้ก็นิสสันนะครับวันนี้โตโยต้าเมื่อวานไปแล้วมั้งครับ นี่เป็นนิสสันนะ ดูความร้อนที่หกสิบนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ